สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันนะ ใช้ไพ่ทาโร่ชุดนี้แล้วก็ การจับพลังงานของคุณกับเขา พลังงานหัวใจ เป็นชุดนี้นะคะ ไพ่ออราเคิล หลายคน หลายคน เกือบทุกคนเลยที่มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นคำถามนะคะ จะถามว่า เอ่อ อยากพัฒนาตัวเอง พัฒนายังไงดี ทีนี้ปันจะบอกว่า ไปหาไพ่ Oracle Oracle นะ ใช้คำว่า Oracle ที่เรารู้สึกว่าเราอ่านตัวอย่างและมันจะมีตัวอย่างให้ดูตรงนี้ใช่ปะ แล้วถูกจริต ปันมองว่าคำแนะนำอะค่ะ เดี๋ยวเปิดอีกทีก่อน คำแนะนำในไพ่อะ บางทีไม่ต้องเปิดไพ่หรอก เราอ่านอะ เราจะได้ข้อคิด แง่คิดเยอะแยะมากมายเลยนะ อย่างเขาจะมีก็ใช้ Google แปลภาษาก็ได้ค่ะ ปันก็ใช้ ปันก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรนะ มัน มัน มันจะแบบเขาเรียกว่าจะมีหลากหลายมากกว่าในหนังสือพัฒนาตัวเอง แต่หนังสือพัฒนาตัวเองอันนี้ก็แนะนำอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยอ่านหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูได้ค่ะ อ่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอจับพลังงานคุณ ก่อนเลย พลังงานคุณในตอนนี้มีไฟ มีไฟ คนมีไฟ อยากทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะใช่ปะ อันนี้เป็นรูปแหวน อืม พยายามปรับสมดุล หลายๆอย่างในชีวิตอยู่ด้วยหรือเปล่า อ่ะ เรามาพลังงานของเขา เอ้า อันเนี้ยจะคล้ายๆกับ คนเหนื่อย คนเหนื่อย คนล้า กับสิ่งที่เขาเพียรพยายามทำแล้วมันไม่ ไม่เกิดผลอย่างที่ใจเขา ต้องการ ไพ่อันนี้จะหมายถึงความเหนื่อยอะค่ะ พยายามแบบ การอยากเก็บตัว การอยากครุ่นคิดอยู่กับตัวเอง อ่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยนะคะ อืม คุณกำลังเริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วยหรือเปล่า คือแบบอาจจะมีหาอะไรทำเพิ่มเติมอะค่ะ เอ่อ เลยพยายาม balance บริหารเวลา ทีนี้ไพ่หนึ่งไม้เท้าอะ ถ้ามีตำราของต่างประเทศเขาบอกว่ามันจะเป็นการเริ่มที่ มัน มันเหมือนเริ่มกับ อื ที่ดินผืนเปล่า นึกนึกออกใช่ปะที่ดินผืนเปล่าเลย ไม่ได้รกร้างนะ แต่สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยในที่ดินผืนนั้น คือถ้าเกิดคุณทำอะไรอยู่แล้ว เพิ่งเริ่ม อย่าเพิ่งท้อ เพราะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยสามารถที่จะแตกยอดแผ่ยอดออกไปได้ เช่นสมมุติว่าไม่สมมุติ ทดสอบ เช่นคุณจะทำ YouTube หรือทำคลิป เอ่อ รีวใช่ไหมที่เขาฮิตกันเดี๋ยวนี้ คุณสามารถทำได้แต่มันต้องใช้ความ คืออย่าเพิ่งไปมองเรื่องเงินในช่วงแรก แปลกปะ ให้ทำหาเงินแต่เพิ่งอย่ามองเรื่องเงิน เพราะมันจะ ท้อได้ง่ายๆมากๆเลยอะ หนึ่งไม้เท้าให้ทำอะไรเกี่ยวกับไอเดียความคิดสร้างสรรค์ เป็นการลงทุนแบบนี้มันจะเป็นการลงทุนในระยะยาวคล้ายๆกับการลงทุนให้กับตัวคุณเองอะค่ะ อืม แล้วสิ่งที่คุณจะทำอะสามารถที่จะต่อยอดอะไรได้มากเลยนะ แล้วในตัวคุณ มันจะมีกรณีหนึ่งที่ อ่า มันเป็นการเริ่มใหม่อะ คุณอาจจะมีการมีคนคุยใหม่ มีคนถูกใจใหม่ หรือแม้กระทั่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นคน เป็นงาน เป็นอะไรที่คุณให้ความสำคัญโฟกัสนะคะ คือคุณเปลี่ยนไป เอ่อ ตัวของเขาเก้าเหรียญ เก้าเหรียญการอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวคล้ายๆ introvert ด้วยนะคะ คือถ้าเกิดเขามีเงินเก็บอะ ในตอนนี้เขาน่าจะใช้เงินเก็บอยู่ แล้วก็เหมือนกับหาอะไรทำเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเหมือนกัน แล้วก็ อยู่ตัวคนเดียวได้ อ่ะ อยู่ตัวคนเดียวได้ เริ่มอยู่ตัวคนเดียวได้แล้วนะคะ แต่ปันมองเห็นถึงความยังมีความเหนื่อยอยู่ ถ้าเก้าเหรียญเนี่ยเป็น ถ้าแง่บวกนะคะ คือหาแต่เงิน อ่า ไม่ค่อยผ่อนคลายสักเท่าไหร่ อืม ในตอนนี้ตัวคุณเองก็เหมือนกับคนที่ถามว่าหันหลังให้กับความรักไหม แปดเหรียญเนี่ยก็ ก็เป็นไพ่แบบนั้นเหมือนกันนะคะ คือก้มหน้าก้มตา ทำเงิน หางาน เอ่อ การวางแผนชีวิตให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งนะคะ แปดเหรียญเนี่ยเหมือนเป็นไพ่ธุรกิจเสริม เอ่อ ของคุณเหมือนจะเด่นไปในเรื่องของ การหาเงินช่องทางใหม่ๆ แปดเหรียญจะเป็นในเรื่องของ คุณสามารถที่จะเอาสิ่งที่ชอบมาทำเงินได้นะ เก้าเก้า ในตอนนี้ตัวเขาเหมือนกับคนที่แบบว่า มันมันขาดอะเลขเก้าเนี่ย ถ้าสิบมันจะเต็มใช่ปะ ถามว่าตอนนี้เขาเขาโอเคไหม เขามีความสุขดีอยู่ไหม มีนะคะ ปันจะไม่ ปันจะตอบตามหน้าไพ่เลยนะ คือโอเค เขาก็ดูมีความสุขดี แต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่เขาซ่อนเก็บเอาไว้ หรือมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปในชีวิตของเขา คือจะสุขก็สุขไม่สุดอะ นึกๆออกนะ คุณอยู่ในช่วงกระบวนการเหมือนการเปลี่ยนแปลง อยู่ในช่วงการแน่นอนว่าเดี๋ยวดาวราหูเขาย้ายใช่ไหม ทุกราศีอะค่ะ เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แรงกระเพื่อมน่าจะมีอยู่ แต่ถามว่าราศีไหนโดนเรื่องอะไรเนี่ย เราจะต้องไปดู นะ ว่าราหูสถิตอยู่ตรงไหน อันนี้ อันนี้ราหูเขาย้ายเข้ามีนใช่ไหม มีนรู้สึกว่าจะโดนค้นทรัพย์ ถ้า เป็นครั้งนี้เป็นเกี่ยวกับพันธุ เอ่อ เกี่ยวกับครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูก็จะมีการ แต่ปานจะบอกว่าช่วงการเปลี่ยนแปลงอ่ะ อาจจะสร้างความกังวล ความไม่สบายใจ การเปลี่ยนแปลงภายนอก เอ่อ ไม่ใช่สิ ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเปลี่ยนแปลงมันสามารถควบคุมได้โดยภายในตัวเรานะคะ เออ อย่าเพิ่งกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ คุณอยาก บางคนก็อยากย้ายที่อยู่ หรือบางคนก็แบบว่า อยากย้ายที่ทำงานอะไรแบบเนี้ย มันจะมีการแบบ การเปลี่ยนเลยนะ ชีวิตคุณน่ะ บางคนก็ไปในเรื่องของความรัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณอยาก มัน มันไม่เชิงแนวปลีกวิเวก แต่ปันก็อยากบอกว่าปลีกวิเวกเหมือนกันคือ คุณอยากหลีกหนีความวุ่นวาย หรือแบบอะไรที่คุณรู้สึกว่ามัน มัน toxic หรือมันเป็นปัญหา หรือมันเป็นความขัดแย้ง คุณ คุณเหมือนอยากอยู่สงบสงบ อืม ส่วนในตัวของเขาสี่ถ้วยเมื่อกี้ยังดีอยู่เลย คือเขาอะน่าจะเหมือนกับคนที่ถามว่ามีการทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานใช่ไหม แล้วเหมือนกับคนที่รอผลลัพธ์ แล้วผลลัพธ์นั้นน่ะ มันไม่เป็นไปอย่างที่เขาหวัง มันก็เลยทำให้ energy พลังงานหลักอะ คือความเบื่อเหนื่อยหน่ายเซ็งด้วยสี่ถ้วย คือการไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเขาเองมีอยู่ The High Prince ประสบการณ์ต่างๆในตอนนี้เหมือนกับ ตัวคุณเองอะ เอ่อ ปานไม่รู้ว่าคุณดูตั้งแต่แรกของคลิปแรนดอมแบบนี้เลยไหม แต่ในตอนนี้คุณ ถามว่ามันมีเหตุการณ์ ก่อนหน้าแหละ อาจจะสักปีหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันผลัก ให้คุณได้ตื่นรู้ทางเข้าสู่กระบวนการทางจิตวิญญาณ คือจะ จะ High Prince คือจะอย่างนี้เลยนะ คือ ความเจ็บปวดทำให้ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณน่ะ มันออกมา เขาออกมา คล้ายๆกับ พอคุณรู้ถึงความเจ็บปวด คุณเข้าสู่การนั่งสมาธิการศึกษาเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วมันทำให้แบบ ตัวคุณนิ่งมากยิ่งขึ้นในตอนนี้นะ อืม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้คุณจะดื่ม เอ่อ ดูดซับพลังงาน จากคนอื่นได้ง่าย เลือก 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 เอ่อ เลือกคุย เลือกเสพข่าว หน่อยนะคะ อืม ให้ทำตาม ให้การตัดสินใจของคุณน่ะ ทำตามสัญชาตญาณ ทีนี้สัญชาตญาณคุณจะรู้ได้ไงว่าเป็นสัญชาตญาณที่ถูกต้อง หรือเป็นสัญชาตญาณจากจิตใต้สำนึก จิต อ่า จิตวิญญาณ สัญชาตญาณที่มาจาก higher self หรือตัวตนที่สูงขึ้นของเราจะไม่มี การตัดสินถูกหรือผิด จะไม่มีความโกรธ จะไม่มีความอัตตา จะไม่มี energy ด้านลบที่เป็นความเศร้าความทุกข์ใจ จะ อ่า จะเป็นพลังงานด้านบวกที่เต็มไปด้วยความรักและการพาตัวเราไปข้างหน้าโดยไม่มีความขัดแย้ง นึกออกใช่ไหม โดยไม่มีความขัดแย้งนั่นหมายถึงว่าการตัดสินใจทำอะไรนั้นมันจะต้องไม่มีการปะทะ อ่า ที่ไม่ใช่เสียงมาจากความคิดเสียงมาจากความคิดจะเป็นอัตตา อามาต่อในตัวของเขานะคะ หกไม้เท้าเดินทางบ่อย เดินทางบ่อย แล้วก็ ออกแนวแบบเขามีจุดมุ่งหมายอะไรบางอย่างใน ในชีวิตเนาะ ที่เขาแบบ ต้องการทำให้มัน สำเร็จ เดี๋ยวขอดูหน่อย เอ๊ะ ของคุณเป็นแฮงแมน เอ๊ะ หกไม้เท้าเดี๋ยวนะ หนึ่ง ถ้าเกิดคุณไม่ ไม่ เดี๋ยวนะ ปันขยับไมค์ก่อน ขอโทษนะคะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่แบบคนละประเทศ จะมีการเดินทางมาหา สอง ถ้าเกิดอยู่ไกลกัน จะมีการส่งข้อความมาหา ซึ่งตัวคุณน่ะ ที่ปันพูดเรื่องสัญชาตญาณอาจจะเป็นในเรื่องของเซนส์ด้วย เซนส์คุณแรงมากว่า มันเหมือนกับ จะมีใครติดต่อมา คือมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ กำลังจะมีใครเข้ามาในชีวิตเรา นึกนึกออกใช่ไหม เซนส์ คุณจะเซนส์แรงมากๆเลย หรือบางทีจะไม่ใช่เชิงฝันนะ แต่จะเป็นเชิงแบบฝันด้วยได้ไหมได้ แต่ จะไฮพินเขาจะเหนือกว่าฝันน่ะ ซึ่งในตอนแรกคุณเพิกเฉยต่อสัญญาณนั้น อืม คุณจะได้รับรู้จริงๆด้วยอ่ะ คิงถือถ้วยเนี่ย ขี่เจส เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โตขึ้นยื่นถ้วยมาให้กับคุณเลย เขาจะค่อยๆเข้าหา ถามว่าตัวคุณนะคะ การที่ เขาส่งข้อความหรือทำอะไรบางอย่าง ที่ เป็นการกดไลค์หรือแบบ การทำให้เขา อ่า จากการทำให้คุณได้รับรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่อะ มันปลดล็อกอะไรบางอย่าง ซึ่งการปลดล็อกนั้นน่ะ เคส by เคสนะ มันทำให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้บางทีแล้วอะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะจบแบบไม่ค่อยดีหรือจบแบบค้างคาค่ะ สามดาบ แต่ตอนเขาทักอะ มันเหมือนกับแผลที่คุณเคยคิดว่าหายดีแล้ว มัน มันเหมือนแบบถูกสะกิดขึ้นมา ทีนี้ไพ่สามดาบอยากบอกคุณว่า ความเจ็บปวดนั้นน่ะ มัน มันผ่านไปแล้วนะคะ ถึง จะมีร่องรอยแผลเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เราอยู่กับปัจจุบัน เอาทุกอย่างอะมาเป็นบทเรียน ซึ่งอีกอย่างหนึ่งเขาอะ เหมือนกับคนที่พยายามนะ พยายามเข้าหาคุณมากขึ้น หรือพยายาม หรือทำในสิ่งที่ คุณเคยต้องการ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับ ถามว่าคุณยังต้องการอยู่ไหม หกถ้วยในบางคนก็ยังต้องการอยู่ เอ่อ แต่มันทำให้คุณ มองมุมมองความรักครั้งเนี้ยใหม่ เขาอะมาคิดได้ตอนที่ คุณ เดินหันหลังออกไปจากชีวิตของเขาจริงๆ นั่นน่ะคิดได้เลย แต่ใช้เวลานะ ไม่ใช่แบบว่าคุณเดินหายไปเดือนหนึ่ง คือใช้เวลาจริงๆอะเลขแปดอะอาจจะเป็นเกี่ยวกับ แปดสัปดาห์ แปดเดือนอะไม่ถึงแปดปีนะ ถ้าแปดปีคุณต้องไปหาใหม่แล้ว แปดเดือนอะแปดสัปดาห์แปดเดือนหรือเดือนแปด เพราะ เพราะเขาน่าจะแสดงหรือกระทำอะไรบางอย่างที่ มันเป็นการผลักคุณออกจากชีวิตของเขาทั้งที่คุณก็ไม่ได้อยากเดินออกมาหรอก คือถ้าเกิดในใน ในความคิดของคุณนะถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้ ให้เงิน หรือให้ประโยชน์หรือทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นคุณ ขอบาย เอาจริงๆแล้วเขาก็เหมือนกับคนที่ ยังมีไฟ ลุยในการเดินหน้าแต่อยากให้ดูยาวๆนะเด็กถือไม้เท้า อืมคุณดูยาวจริงๆเพราะคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ทำอะไรแล้วใน ในความสัมพันธ์ คุณทำมาหมดแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง หลายคนในที่นี้ มีคนมามอบหรือทำแต่สิ่งดีๆให้กับคุณจนคุณรู้สึกว่า เฮ้ย การได้รับมันเป็นอย่างนี้ ไม่ แล้วพอเขามาทำอ่ะเออเขามาทำสิ่งดีๆต่างๆให้กับคุณอ่ะ คุณรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้เศษเสี้ยวของจากการที่คุณให้ตัวคุณเองหรือการที่ผู้คนอื่นๆให้คุณน่ะ ห้าช่วย การกลับมาครั้งนี้เขาเองเขาก็ไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่ด้วยนะแต่เหมือนจะแบบโยนหินถามทางก่อนหรือแบบมาเช็คว่าคุณน่ะยังมีความรู้สึก รัก หรือรู้สึกกับเขาแบบแต่ก่อนไหมด้วยเหมือนกัน คิงถือดาบเอ่อ ถามว่าความรู้สึกมันน่าจะไม่มีอะความรู้สึกรักแบบเดิมไม่มีนะ แต่คุณ คุณเหมือนใช้เหตุและผลมากยิ่งขึ้นใน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อืม แจ๊ด เขารู้เลยว่า คุณไม่ไม่ได้รู้สึกกับเขาแบบแบบเดิมอีกแล้วอะ แล้ว ในตอนที่คุณนิ่งอะมันเป็นช่วงที่คำพูดต่างๆที่เขาเคยพูดกับคุณหรือการกระทำต่างๆที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณอะมันย้อนกลับเข้าหาเขานึกออกใช่ไหมคนที่ทำผิดอะแล้วแบบว่าพอเห็นอีกฝ่ายนิ่งอะแล้วมันจะมีคำพูดของตัวเขาเองที่มันย้อนปึ๊ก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 เข้าหาเขาเลยนะคะ อืม กว่าคุณจะหลุดโซ่ตรวนแห่งความสัมพันธ์ที่มันแบบ toxic มากๆเนี้ย มันนานเหมือนกันเนาะ อืม เขาเหมือนกับคนที่แบบไม่สามารถพูดกับใครได้เลยอะ ใน ในเรื่องของความรักครั้งเนี้ย เพราะ เพราะอะไร เพราะตอนที่เขาเลิกกับคุณ เขาอาจจะแบบไปคุยกับเพื่อน ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ว่าเฮ้ยเขาหลุดพ้นแล้วนู่นนี่นั่น เขาเป็นอิสระแล้ว เขามีความสุขมาก แต่พอตอน แต่พอจริงๆแล้วว่าเอาเข้าจริง พอระยะเวลาล่วงเลยผ่านไป เคยได้ยินไหม คนที่เป็นฝ่ายเลิกไปอ่ะ เออ เป็นฝ่ายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลิกโดยใช้อารมณ์อะ อารมณ์ด้านลบ อารมณ์ที่มันอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความสุขแค่ช่วงแรก เสร็จแล้วอะไฟมันจะเริ่มแผ่ว ใช่ เขาเคยไปพูดคุยกับคนรอบข้างว่า เอ้ย เขาเลิกกับคุณแล้ว เขามีความสุขมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอตอนเนี้ย พอเอาเข้าจริงมันหลายอย่างปัญหาในชีวิตของเขามันเกิดขึ้นแล้วเคยมีคุณอยู่ข้างๆ ไม่กล้า ไม่กล้าไปพูดกับพวกเพื่อนว่าแบบ ตัวเองมีปัญหา ตัวเองแบบ ไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย อัศวินถือเหรียญ เอาจริงๆแล้วสเตนคนรักเก่ากับคุณจะใช้เวลานานมาก คือในตอนที่คบกันครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกคุณอาจจะเปิดให้เขาเข้ามาในชีวิตเลยประมาณแบบ สองเดือน สามเดือน อ่ะ คุณรักเลย รักเขา แต่พอหน หนเนี้ย ปันไม่รู้ว่าคุณให้โอกาสกี่หนแล้ว แต่หนเนี้ยคุณใช้เวลาหลักปีหรือ คุณไม่สามารถที่จะกลับไป รักเขาแบบเดิมได้อีก คุณรู้สึกว่ามันอึดอัด คือ คุณอยากมีความรักที่ดี อยากมีความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง ไม่ใช่ความรักที่มันไม่ได้ดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจของคุณ แล้วในคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะ แล้วพอหลุดออกมาได้อะ คุณรู้เลยว่าที่ผ่านมาคุณแบบ คุณไม่อยากเอาตัวเองกลับไป เอาโซ่คล้องคออีก คือเขาก็จะพยายามเนียนๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เขาอ่ะจะให้เวลากับคุณมากยิ่งขึ้น จากที่ไม่เคยให้ ส่วนตัวของเขาว่าเขาคิดว่าคุณแบบ ทำไมคุณดูมีความสุขมากเลยตอน ตอนที่ ไม่มีเขาอะ คุณมีความสดใสมากยิ่งขึ้น มีความสนุกในชีวิตมากยิ่งขึ้น ในมุมมองสายตาที่เขามองนะคะ ใช่ เพราะเอาจริงๆแล้วอะ ตัวคุณอะใน ในตอนนั้นที่ยื้อเขาอะ คุณกลัวการอยู่คนเดียว คิดว่าตัวเองจะไปยังไงต่อ มันเป็นความเคว้ง เคว้งคว้าง แต่พอคุณเริ่มตั้งหลักได้ทีละ ทีละหลัก คุณมีความสุขมากเลย ทั้งๆที่ ก่อนหน้า ก่อนหน้า อะ ย้อนกลับไปปีที่แล้ว คุณจะแบบ คุณจะอยู่ยังไง จะอะไรยังไง แต่พอมาตอนเนี้ย คุณอยาก มัน มันเป็นพลังงานที่เป็นความสุขที่มันแผ่ นึกออกไหม ถ้า เช่น เช่น สมมุติว่า มีคนถามคุณว่ามีความสุขเรื่องอะไร คุณเลือกเรื่องเดียวไม่ได้ มันเยอะแยะไปหมดเลยที่ ที่คุณได้ ที่คุณได้มีความสุข เขาเหมือนกับคนที่พยายาม เอายังไงดี จะทำยังไงดีเพื่อได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง หรือแม้กระทั่งการพูดหวานล้อม การพูดแบบตีเนียนๆน่ะ อืม ซึ่งถามว่าคุณจะหลงเชื่ออีกไหม ไม่ ไม่เลย คือคุณรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนแบบเคยประมาทใช่ปะ เคยประมาท แล้วก็ได้รับบทเรียน แล้วก็รอบคอบ แล้วก็คุณไม่ได้ดีใจด้วยที่เขากลับมา แต่ถามว่าโอเค มันปลดล็อก มันเป็นการปลดล็อก แต่เหมือนกับ ถ้าถาม ถ้าตอนเลิกกัน สามเดือนแรก หกเดือนแรก ปันถามคุณว่าคุณรักเขา คุณรักเขาไหม คุณจะบอกว่ารักสุดหัวใจนานยังไงก็จะรอ นะคะ คนที่เลิกไป เอ่อ สามเดือนนะ แต่พอแบบ หกเดือนขึ้นไป ไม่ชัวร์แล้วอะค่ะ คุณปันว่ารักอยู่หรือเปล่า แต่จำได้ว่าเคยรัก แต่ตอนนี้ไม่ ไม่ชัวร์จริงๆ เออ การส่งข้อความ เขาว่าส่งข้อความมาหาคุณนะ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันในจังหวะนั้น คุณไม่ได้ คือคุณไม่ได้รอ ไม่ได้รอแล้วอะ เพราะคุณเคยรอแล้ว คุณเคยรอแล้วมันมีแต่ความทุกข์ใจ อืม เหมือนกับคนที่พยายามทำทุกอย่างเลยนะ เพื่อให้คุณกลับมาสนใจเขาอีกครั้งอะ แต่ถามว่าคุณสนใจไหม เดมโพโลในตัวคุณเหรอ ปัน ปันมองว่าถ้าเขา ทำให้คุณเสียเวลาในชีวิตอีก คุณไม่เอา เขาว่ารู้จุดอ่อน เขาจะหยิบยกแบบเรื่องราวที่คุณคิดว่าเขาจำไม่ได้อะ แต่เขาอะยังจำได้ทั้งหมดอะ เอามาพูด เอามาคุยกับคุณ แต่คุณแบบ อืม ยังไงหรอ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณตั้งรับ ตั้งรับอย่างเดียว ตั้งรับหมายถึง ไม่ได้หมายถึงว่ารับ คอยแต่รับนะ หมายถึง ตั้งรับกับการกระทำของเขาอะ คุณยังมีภาพที่มันฝังใจอะ ถ้าหรือคำพูดของเขาที่มันเป็นตัวเบรก แล้วเขาอะน่าจะยังแก้ไม่ถูกจุด The Wheel of Fortune เขารับรู้ถึงว่าตัวคุณก็เปลี่ยนไปแล้วเหมือนกัน เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะ The Magician แต่อยากให้คุณดู ให้ดีๆหน่อย เพราะถ้าเกิดคุณเคยเหนื่อยใจในความสัมพันธ์เนี้ย ก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกัน อ่ะ เรามาดู ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ไม่ของคุณก็เขานะคะ มาคิดได้ตอนที่คุณ แบบ ออกมาแล้วจริงๆอะ เดี๋ยวนะลืมพูด กันพฤษภมังกรกันนะคะ ตุล ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะ กรกฎ มีน สิงห์ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักสุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ